จุดนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธไสยาสน์ องค์แรกนะครับ โอ้ค้างคาวฝูงใหญ่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ มีความนิ่มมากครับ สาธุครับ ผมได้ลองสัมผัสดูเมื่อกี้ ที่องค์พระพุทธรูปนะครับ มีความนิ่มครับขนพองนะ ดูรูปนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีความแข็ง เหมือนกับปูนทั่วไปนะครับ